คือภาระทั้งหมดมันมันมันกลายไปตกอยู่กับคนที่ต้องสัญญา
แต่วันแต่งก็สัญญานะพี่อ้อยจำได้
ก็ใช่หนูก็สัญญาครับว่าหนูจะทำให้เขาเป็นผู้หญิงที่โชคดีสุดในโลกครับ
ได้หรือยัง
อืม แล้ว
ได้เลย
อะไรนะคะ
รู้สึกรู้สึกอย่างนั้นหรือยังคะ
รู้สึกขึ้นบ้างค่ะ
คุณผู้ชมครับกล้องตัดมาเดี๋ยวนี้เลย คำพูดที่หนูพูดไปเนี่ย เขาได้ตั้งแต่วันแรกที่เขาแต่งงานกับหนูแล้วครับ
นี่
นี่ มั่นใจมาก
มั่นใจมากเอ๊ะแล้วทำไมได้ข่าวว่าหลังแต่งงานอยู่ด้วยกันแค่ประมาณสี่วันนะคะ
หกแล้วครับหกแล้วครับหกแล้วครับจากจากวันที่ทีมงานโทรถามข้อมูลนะตอนนั้นสี่วัน
เอาหกแล้วครับหกเพิ่มเข้าอีกสอง
จนถึงวัน on air เนี่ยหกวันแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะแต่งงานไปตั้งหลายวันหลายเป็นเดือนแล้วนี่
สิบเจ็ดธันวา
ค่ะ
นั่นสิ
ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ค่ะ
เวลาหนูนอนที่สวนเนี่ย มันมันใกล้ที่ทำงานหนู
ค่ะ
มันขึ้นทางด่วนง่ายอะไรง่ายแต่ว่าเวลามาเจอกันก็คือเวลามาเจอกันก็หนำใจ กินข้าวกันหนำใจ
เออ
โอเคโอเค
นะกินข้าวกันดูหนังไปเที่ยวกันหนังหนำใจก็คือแบบ
อ๋อแต่หมายถึงว่าบ้านก็คือแยกกับบ้านกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะหนูก็อยู่สวน
เอออยู่บ้านเดียวกันครับ
อ่ะ
แต่หนูว่าจะจะติดจะติดที่สวน
อ๋อ
ใช่เขาชอบนั่งทำต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะกวางอยู่บ้านเพราะกวางก็จะเป็นแบบดูคอมหลังบ้าน
ที่สวน อยู่ที่สวน อ๋อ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 
เขาเป็นหลังบ้านไงเป็นแอดมินอยู่ใน
อ่าอ่า
แอดมินค่ะ
ห้อง
ค่ะ
งั้นก็แปลว่าเรานอนสวนเลยเหรอ
ครับ
แล้ว
โดยมากโดยมาก บางวันก็คือก็คือถ้าวันไหนมีงานก็จะมานอนที่บ้าน
ใช่อะ
อื
อ
ใช่
ม
ืม
เอาอย่างนี้ก็ไม่มีแบบแต่งงานแล้วก็ไม่มีแบบคนอื่นเขาไปฮันนีมูนกันนู่นนี่อะไรอย่างงี้
นอนสวน
เดี๋ยวไปไป
อ่าเดี๋ยวไปค่ะ
อี
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วน้องกวางอีกแล้วได้แล้ว
ไปครับไปพี่ยอดเดี๋ยวไปครับผม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่นี่ขอบขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดอีกแล้วที่ถาม
ค่ะ ขอบคุณอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยวตอนตอนตอนสแตมป์พาสปอร์ตร้องไห้อีก
ขอบคุณอีกแล้ว
ร้องไห้อีกค่ะเขียนไว้เลย
นึกถึงพี่อ้อยพี่ฉอด
มันก็ต้องมีบ้าง
ไม่เออ วางโปรแกรมไว้ว่าจะไปเดือนเมษา
อ่าดีแล้ว
อ่าโอ
อ่า
ดีแล้ว
เค
ค่ะ
ค่ะ
ไปไปดูซากุระกันที่ญี่ปุ่น
ย้อนเวลากลับไปนิดนึงตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วมีข่าวจะแต่งงานอยู่หลายครั้ง
อืมครับ
ค่ะ
จนกระทั่งกวางเองก็รู้สึกว่าพี่โก้อย่าเพิ่งไปพูดว่าจะแต่งงานเพราะว่าพอจะแต่งมันเกิดการเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นอะไรที่มันเป็นเหตุผลของการที่ต้องเลื่อนบ่อยๆในตอนนั้น
ตอนแรกหนูไปให้อาต่อยไปสู่ขอแล้วจะแต่งแล้วเกิดวิกฤตการณ์โควิดอ้าวแต่งไม่ได้มันก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่นั่นแหละอย่างที่หนูบอกว่าปัญหาก็คือเหมือนกับรู้สึกว่าทะเลาะกันง้องแง้งแง้งแล้วแบบรู้สึกไม่อยากไปต่อ
อืมอืมอืม ค่ะอืม
อืม
ตอนที่ถูกเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆกวางรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
แค่นั้นเอง
อ๋อตอนตอนแรกเลยเสียใจอยู่แล้วค่ะพี่สองสองครั้งแรกคือเสียใจ
แต่มันเข้าใจได้ไหมอ่ะแต่มันเข้าใจได้ไหมว่ามันเป็นโควิด
ก็แอบร้องไห้แหละ อะไรนะคะ เข้าเข้าใจได้ในช่วงโควิดเราเข้าใจได้ แต่เราคิดว่าโอเคหลังที่โควิดซาไปแล้วเราจะมี
อ่า
อืม
งานแต่ง แต่มันก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออก็รออีกจนมาอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกจะมีสัมภาษณ์
อ่า
ก็เอาอีกแล้วจะแต่งจะแต่งก็ยังไม่ได้แต่งอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอมันหลาย ๆ ครั้งแล้วเราผู้หญิงเนาะ
มันก็จะมีคนนู้นคนนี้มาถามเราบ่อย
ใช่พอเวลาเรา คนถามอะพี่เราก็จะตอบไม่ถูกอะอืมบางเรื่องเราก็ไม่ได้อยากจะพูดทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็ได้แต่ยิ้มเจื่อนไปค่ะ
ค่ะ อืม
เราเราเราทวงเราถามเขาไหมว่าเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
เคยถามช่วงแรกๆกวางถามค่ะเขาก็จะแบบเออน่ะเดี๋ยวบอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
จนจนกวางแบบ พอหลังจากนั้นครั้งที่สามที่สี่กวางรู้สึกว่าพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วนะกวางบอกเขาเองคือแบบหยุด
อืม
อืม
ก่อนคือกวางไม่อยากตอบคนอื่น
แต่ในระหว่างทางของการเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะมันก็มันก็เกิดขึ้นพร้อมกับความสัมพันธ์ที่อ่ะพูดตรงๆนะณวันนั้นความสัมพันธ์ก็แย่ลงเรื่อยๆจริงๆ
ค่ะ ใช่